สวัสดีค่ะ พบกับช่วงแกะกล่องโชว์ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสินค้าปั๊มพ่นยาสามสูบ นาคี ขนาด หนึ่ง นิ้ว มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ สาม รุ่นค่ะ ตัวรุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น เอ็น ศูนย์ แปด สอง เป็นระบบธรรมดาค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็น ศูนย์ แปด สาม เป็นระบบออโต้ และรุ่นสุดท้ายนะคะคือรุ่น เอ็น ศูนย์ แปด หก ระบบ ทู อิน วัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างค่ะ
นาคีนาคีนาคีเครื่องมือเกษตรชั้นดีที่ต้องมีใช้งานใช้แล้วคุ้มค่าเป็นเศรษฐีตลอดกาลใช้แล้วคุ้มค่าแบบใช้ทนใช้นานยืดอายุการใช้งานลดต้นทุนเพิ่มกำไร
ค่ะเรามาดูพร้อมกันนะคะว่า
ใจปั๊มน้ำแรงฉีดไกลเกษตรถูกใจ
ในชุดปั๊มพ่นยาสามสูบขนาดหนึ่งนิ้วทั้งหมด
ยามใช้
สามรุ่นนะคะ
งา
จะมีอะไรกันบ้างนะคะ
น
ดันตัวส่วนแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวปั๊มนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของอุปกรณ์ ตัวนี้จะเป็นแท่นรองเครื่องนะคะ เหล็กหนาทนทานค่ะ มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ติดตั้งนะคะตัวนี้จะเป็นขารองแท่นเครื่องค่ะ ตัวขานะคะ ก็สามารถใช้ได้กับทั้งมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นก้านพ่นยาแบบหัวตรงค่ะ ตัวก้านพ่นยาแบบหัวตรงนะคะ ตัวทั้งหัวแล้วก็ข้อต่อจะเป็นแบบทองเหลืองแท้ค่ะ ตัวด้ามนะคะจะเป็นสแตนเลสป้องกันสนิมนะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นสายพ่นยานะคะ เราแถมไปให้ความยาวถึง สิบ เมตร เป็นหัวทองเหลืองแท้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวทองเหลืองแท้แล้วก็เป็นหัวฟรีด้วยค่ะ ตัวสายน้ำนะคะจะเป็นสายน้ำวนสายน้ำเข้านะคะ ให้ทั้ง สองสายนะคะ อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหัวกรองนะคะ ใช้กรองพวกสิ่งปฏิกูลต่างๆนะคะ อาทิเช่นเศษใบไม้นะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นตัวหัวปรับแรงดันนะคะ ที่แถมทั้งตัวน็อตยึดไปให้ด้วยนะคะ อ่าสายไฟอ่าสายตัวนี้จะเป็นสายพานนะคะ สายพานแล้วก็แถมไปให้สองเส้นนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวผู้เล่ค่ะ อ่า รวมไปถึงชุดซีลหรือว่าอะไหล่สำรองนะคะ ที่ใช้งานกับตัวปั๊มนะคะ แล้วก็จะมีแถมไปให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคู่มือพร้อมกับใบรับประกันนะคะ เรามาดูวัสดุการผลิตกันค่ะ เสื้อสูบนะคะ ตัวหน้าแปลนต่างๆ ผลิตจากเหล็กหล่อที่แข็งแรงทนกับแรงดันปั๊มได้สูงนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเพลานะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ขาดยากค่ะ ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นข้อต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อต่อวาล์วเปิดปิดน้ำทุกส่วนผลิตจากทองเหลืองแท้ค่ะ ซึ่งทนทานต่อการกัดกร่อนของน้ำเคมีได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนต่อไปจะเป็นเกจนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกจวัดแรงดันนะคะ ผลิตจากสแตนเลสค่ะ ในส่วนของสเปคปั๊มพ่นยาสามสูบนาคีขนาดหนึ่งนิ้วทั้งสามรุ่นนะคะ ตัวแรงดันน้ำจะได้ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาร์นะคะ ปริมาณน้ำจ่ายออกจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบห้า ลิตรต่อนาทีนะคะ ในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนตัวปั๊มนะคะ จะอยู่ที่ หกจุดห้า แรงม้าหรือมอเตอร์สามแรงค่ะ ปั๊มพ่นยาสามสูบขนาดหนึ่งนิ้วทั้งสามรุ่นแตกต่างกันอย่างไรนะคะ รุ่นแรกจะเป็นรุ่น เอ็น ศูนย์ แปด สอง ตัวนี้จะเป็นระบบแมนนวล คุณสมบัตินะคะจะเป็นการปรับแรงดันตกน้อยนะคะ เมื่อเริ่มต้นใช้งาน เนื่องจากมีถังอากาศเป็นตัวช่วยค่ะ ทำให้มีแรงดันสูง และเมื่อต้องการหยุดการพักการใช้งานนะคะ ต้องสับคันโยกที่ตัวเครื่องค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็น ศูนย์ แปด สาม ค่ะ ระบบออโต้นะคะ คุณสมบัตินะคะ ระบบปรับแรงดันอัตโนมัติเมื่อใช้งาน จะทำให้ใช้งานง่ายขึ้นค่ะ ตัวแรงดันปั๊มนะคะ จะเสถียรและหากต้องการหยุดพักการทำงานเนี่ย สามารถหมุนปิดที่ปลายด้ามฉีดน้ำได้ค่ะ รุ่นสุดท้ายนะคะ จะเป็นรุ่น เอ็น ศูนย์ แปด หก ค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบ ทู in วัน นะคะ เป็นระบบที่ รวม ทั้งสองนะคะ ทั้งสองระบบตัวนี้ก็คือจะเป็น แรงดันตกน้อยเมื่อเริ่มต้นใช้งานนะคะ แล้วก็ระบบปรับแรงดันให้เป็นอัตโนมัติค่ะ การใช้งานนะคะสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายค่ะ ในเรื่องของงานการเกษตรนะคะ ก็คือตัวนี้สามารถใช้นะคะ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะคะ ใช้กับตัวสารฮอร์โมนต่างๆนะคะ ในส่วนของงานบ้านนะคะ ก็ลูกค้าส่วนมากนะคะ จะใช้ในการเช็ดล้างทำความสะอาดนะคะ ผนังพื้นผิวบ้าน รวมไปถึงนะคะ ในการล้างรถด้วยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อสินค้าปั๊มพ่นยาสามสูบแบรนด์นาคีนะคะ ขนาดหนึ่งนิ้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้าควายทองนาคีทั่วประเทศนะคะ หรือสามารถเลือกชมสินค้านาคีรายการอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ นาคีไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณที่รับชม ใช้นาคีเป็นเศรษฐีตลอดกาลขอบคุณค่ะ
นา คี เจ้าแห่งเกษตรใช้ดีเป็นเศรษฐีตลอดกาลงานเล็กงานใหญ่ใช้นาคี